เอาใจสาย ZADD ลงแม็กฝาคาร์บอนมาแล้ว มีคันไหนบ้าง ไปดูกันเลย ฝาคาร์บอนมีแล้ว แม็กมีแล้วกับตัวนี้เลย Isuzu Cab 4 เครื่อง 1.9 ตัว Z เกียร์ธรรมดาปี 2022 กับราคาที่จับต้องได้ 559,000 บาท ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาท อีกสักคันหนึ่งดีกว่า ลงแม็กแต่งซิ่ง ฝาคาร์บอนมาแล้วกับ Isuzu D-Max Cab 4 เครื่อง 1.9 ตัว S เกียร์ธรรมดาปี 2022 ค่ะ ตัวนี้ราคาโคตรดี 519,000 บาท ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทอะล้อแม็กสวยอะดี ฝาคาร์บอนก็สวยคันนี้กับ Isuzu D-Max Cab 4 เครื่อง 1.9 ตัว LDA เกียร์ธรรมดาปี 2021 เลย ทรงซิ่งซิ่งแบบนี้ราคา 529,000 บาท ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเองนะ สวยอะดี สวยๆ แบบนี้ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอ สามารถมาดูรถกันได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกา หรือว่าติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลย